ต้องการอะไรอาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเพราะว่าเราไปเรื่องของการขนส่งของจริงแล้วอันนั้นเป็นเหมือนคณิตศาสตร์เนาะเป็นทางคณิตศาสตร์เป็นวิเป็นวิธีการ operation วิธีการปฏิบัติอ่าโอเคเนาะดูหันเอาด้านที่เป็น ขึ้นต้นมาบทที่เก้ามาบทที่เก้าเนี่ยจะเห็นโจทย์นิดนึงแต่ตัวเล็กๆหน่อยจะได้ประหยัดพื้นที่อ่าวิธีการวางแผนการขนส่งเนาะโดยใช้แบบจำลองการขนส่งเนี่ยมันก็จะมีการใช้การแก้ปัญหาเรื่องของตัวแจกแจงวัตถุดิบแล้วก็ตัวลูกค้าว่าควรจะขนส่งให้กับลูกค้าหรือจะนำวัตถุดิบหรือสินค้าเนี่ยจากที่ไหนมาก่อนและไปส่งให้ลูกค้าคนใดก่อนที่จะคุ้มค่ามากที่สุดตรงนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาจะมีทั้งระยะทางและค่าขนส่งต่างๆที่แตกต่างกันเนาะเนื่องจากค่าขนส่งที่จะปรากฏอยู่ในตารางตรงนี้นี่คือโจทย์ข้างในจะมีเลขอยู่ในตารางความหมายคืออะไร ดูเลขห้าตัวแรกนี้ก่อนเนาะดูเลขห้าตัวแรกนี้ก่อนอาจารย์ก็จะมีตัวอย่างการกระจายสินค้าจากโจทย์เนาะผู้ผลิตจากโรงงานผู้ผลิตจากโรงงานโรงงานเราจะดูแนวนี้เนาะเราจะดูแนวตั้งโรงงาน D dog โรงงาน E และ F D E F นี่คือโรงงานโรงงานเสร็จ D E F ตัวนี้จะมาดู อุปทานแนวนี้โรงงาน D E F ให้ดูแนวนอนดูซิว่าความหมายหนึ่งร้อยตัวนี้อุปทานอุปทานเป็นฝั่งของผู้ผลิตเนาะอุปทาน supply เนาะโซ่อุปทานของเราฝั่งของเราโรงงาน D dog มีสินค้าพร้อมที่จะส่งอยู่หนึ่งร้อยอ่านี่คือการอ่านตารางแปลความ โรงงาน E เนาะมีสินค้าพร้อมส่งอยู่เท่าไหร่เอ่ย สามร้อยและ F สามร้อยเช่นเดียวกันเนาะต่อมาดูซิว่าโรงงานแต่ละโรงงานหนูจะเห็นว่าโอ้ยเนี่ยคือบริษัทของเราหนึ่งบริษัทเนี่ย บริษัทในโจทย์เนี่ยแหละเนาะมีสินค้าอยู่ฝากอยู่ที่อาจจะเป็นโรงงานอาจจะเป็นคลังสินค้าก็ได้แล้วแต่โจทย์เนาะมีสามแห่งทั้งหมดมี เจ็ดร้อยเนาะเจ็ดร้อยชิ้นเจ็ดร้อยห่อ ก็ได้แล้วแต่โจทย์จะบอกหน่วย ต่อมาตลาดมี A B และ C ก็คือลูกค้าคำว่าตลาดตรงนี้เปลี่ยนเป็นลูกค้าก็ได้ลูกค้าแน่นอนมีอุปสงค์แต่ขอให้มีอุปทานแล้วลูกค้าจะต้องเป็นอุปสงค์เนาะอุปสงค์ความต้องการที่จะซื้อหรืออยากได้สินค้ามา A ก็คือ มีจำนวนสามร้อย B สองร้อยและ C สองร้อยจะเห็นได้ว่าของมีเท่านี้ลูกค้าก็บางทีก็ต้องการมากกว่าหรือมี ของมีมากกว่า จำนวนที่ลูกค้าต้องการเราควรจะเริ่มตรงไหนก่อนเราควรจะเริ่มตรงไหนก่อนบริษัทก็ถ้านั่งถกเถียงกันก็จะไม่ได้เนาะในบริษัทก็ดูสิว่า เอ๊ะถ้าฉันต้องการส่งให้เอาร้อยหนึ่งเนี่ยไปส่งให้ลูกค้าของฉันมีร้อยหนึ่งควรจะไปตรงไหนก่อนเพราะว่าลูกค้าต้องการมากกว่าหนึ่งร้อยเอ๊ะควรจะไปตรงไหนดีอันนี้ก็จะเกิดเป็นข้อคำถามหรือว่าลูกค้าต้องการเพียงสองร้อยเองฉันจะเอาจาก F ไปได้ไหมสามร้อยอ่ะอันนี้ยังไม่รู้ยังไม่มีคำตอบนอกจากเราจะคำนวณออกมาได้จากวิธีการต่างๆตรงนี้เนาะก็ลองดูอันนี้คือตารางเนาะมีอุปทานอุปสงค์โรงงานตลาดเสร็จแล้วข้างในตัวเลขข้างในห้า สี่ สามไล่ไปจนถึงเนี้ย ตารางคือสามคูณสามทั้งหมดมีเก้าช่องข้างในคือราคาค่าขนส่ง หนูจะขนไปร้อยชิ้น D dog ขนไปร้อยชิ้นสมมติถ้ามาส่งให้ลูกค้า C ตรงนี้ก็คือร้อยคูณสามชิ้นละสามบาท ก็คือสามร้อยเนาะค่าขนส่งคือสามร้อยชิ้นละสามบาทอันนี้ ราคาสี่บาทก็คือสินค้าจะต้องส่งไปเท่าไหร่ก็คูณกับราคาแต่ละช่องไปก็จะแตกต่างกันไปเนาะตรงในข้างในนี้ก็คือราคาค่าขนส่งแต่ละที่เนาะราคาค่าขนส่งแต่ละที่ อ่ะลองดูถามอีกทีหนึ่งเพื่อทำความเข้าใจ อาจารย์จะส่งสินค้าจากโรงงาน F ไปยังตลาด B มีราคาค่าขนส่งเท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่ข้างหลังได้ไหม ต้องการส่งอาจารย์บอกเฮ้ยฉันเอาของจาก F ดีกว่า ไปตลาด B B boy เท่าไหร่เอ่ย ก็ดู โรงงาน F ไปตลาด B เจ็ดบาทเนาะเจ็ดบาทต่อหน่วย เจ็ดบาทต่อหน่วยนี้ทราบราคาค่าขนส่งเสร็จแล้วเรามาลองคำนวณเพื่อจะหาว่าสินค้าควรจะไปเท่าไหร่ ในโรงงานเออในเส้นทางนี้จะเหมาะสมและคุ้มค่ามากที่สุด อาจจะไม่ได้ไปทั้งสองร้อยก็ได้อาจจะไปห้าสิบไปสิบไปยี่สิบก็ได้แล้วแต่เนาะลองมาดูวิธีการต่างๆทั้งหมดของเรามีสามวิธีการอะลองมาดูทีละวิธีวิธีการแรกเลยใช้กฎของมุมตะวันตกเฉียงเหนือกฎของมุมตะวันตกเฉียงเหนืออันนี้เป็นวิธีการแรก North West Corner เนาะ North West Corner มุมตะวันตกเนาะมุมตะวันตกเฉียงเหนืออ่ะลองดูซิว่า เรามาทวนทิศทางก่อนถ้าทุกคนหันหน้าเข้ากระดานสไลด์ตัวนี้ตะวันตกจะอยู่ซ้ายหรือขวาเอ่ย อาอาจารย์หันหลังก่อนตะวันตก ซ้ายและถ้าเฉียงเหนือด้วย ขึ้น concept ซ้ายบนท่องเลยซ้ายบนส่งซ้ายบนก่อนซ้ายบนก่อนซ้ายบน ซ้ายบนสุด ตะวันตกซ้ายเฉียงเหนือบนซ้ายบนให้ท่องไว้ก่อนเนาะเรามาดูวิธีการคำนวณอาจารย์ ให้กระดาษไปเนาะหนูมาดูวิธีการแรกอย่างนี้กฎของมุมตะวันตกเฉียงเหนือตารางอันล่างอันแรกเนาะจะมีช่องว่างเอาไว้ของเราวิธีการก็คือเรานำค่าขนส่งใส่เข้าไปก่อนตามมุม อ่ะอาจารย์เอาเป็นตารางใน Excel มาเพิ่มอ่ะอันนี้หนูก็หน้าที่ของหนู ในข้อสอบทำอะไรตีตารางตีตารางฟังดีๆตีตารางเองไม่มีตารางมาให้ทำแบบเนี้ยดูซิว่าอาจารย์มีลูกค้ากี่คนมีโรงงานกี่คน หน้าที่ของหนูตอนนี้อาจารย์ตีตารางมาให้หนูใส่ ค่าราคาค่าขนส่งไปแต่ละช่องใส่ไว้ก่อนมุมมุม เวลาอยู่ในข้อสอบดูให้ดีทำให้ถูกอาจารย์พูดข้ามไปจนสุดเลยแล้วกันในกรณีที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยเห็นคิดมาแทบตาย คิดมาแล้วดีเลย กดเครื่องคิดเลขข้างล่างรวมค่าขนส่งให้อาจารย์เนี่ยกดเครื่องคิดเลขผิดหรือไม่มีเครื่องคิดเลขแล้วมั่นใจท่องสูตรคูณมีคนท่องสูตรคูณ แปด คูณสี่สิบ ได้เท่าไหร่ในข้อสอบแปดคูณสี่สิบได้สามร้อยหกสิบคนท่องสูตรคูณแปด สี่ สามสิบหกอาจารย์ก็ไม่เข้าใจแปด สี่ได้เท่าไหร่แปดแม่แปดคูณสี่ได้ แปด สี่ สามสิบสองเออแต่หนูเขียนมา แปด สี่ สามสิบหกเอออาจารย์ก็ ต้องแบบเหมือนเจ๊งนิดนึงเพราะว่าค่าขนส่งแพงเนาะค่าขนส่งแพงก็จะมือมันก็จะไปวนมือมันจะไม่ให้หนึ่งเลยมือมันจะไม่ขีดลงมือมันจะไปขีดวงกลมมือมันจะไปเองของอาจารย์ถ้าได้ก็จะหนึ่งปืดลงมาถ้าผิดก็จะวงกลมศูนย์เนาะตรงนี้ ถ้าไม่มั่นใจ เครื่องคิดเลขกดกดเอาไปได้ให้ให้แม่ค้าเนาะเอาเครื่องแม่ค้าเข้าไปกรุบกริบกรุบกริบกดดูบวกกันถ้าแม่นมากเลยท่องสูตรคูณแล้วมั่นใจคูณเองได้ไม่ต้องเอาเครื่องคิดเลขเข้าไป อ่ะวิธีการแรกกฎของมุมตะวันตกเฉียงเหนือเริ่มต้นมุมซ้ายบนสุดเสมอตรงนี้เราจะเริ่มส่งไปที่ไหนก่อนเอ่ยอ่ะทุกคนตอบอาจารย์นิดนึง
B กับ A ครับ
โรงงาน D Dog ไปยังตลาด
ตลาด A
A
ครับ
จำนวนเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยเนื่องจาก
เนื่องจาก
ทำไมไม่ไปสามร้อยเลยลูกค้าต้องการตั้งสามร้อย
มันทางผิดทางขวาหนึ่งร้อยครับ
เนี่ยเขาบอกว่าให้ส่งแบบ full container load ใช่ไหมเอ่ยตามคอนเซ็ปต์แล้วก็ให้ลูกค้าได้รับของครั้งเดียวแบบเต็มที่เลย ตรงเนี้ยทำไมเราไม่ไปสามร้อยนะ
กำลังการผลิตหนึ่งร้อยครับ
กำลังการผลิต D dog มีเพียงแค่
หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยหรือถ้าไม่ใช่กำลังการผลิตโจทย์เปลี่ยนเป็นสินค้าสำเร็จรูปก็ได้เนาะหรืออะไรก็ได้ที่เป็นตัวของอุปทานเนาะตัวของคนผลิตอะ หนูก็หย่อนเข้าไปเพียงแค่ หนึ่งร้อยอ่ะอาจารย์ก็จะมีอาจารย์ก็จะมีอาจารย์ก็จะมีเส้นเส้นเพื่อจะทำให้เราไม่สับสนสามารถขีดได้ หนูขีดหนูจะเข้าใจแบบไหนหนูทำได้เลย ตรงนี้ที่ขีดความหมายของอาจารย์ก็คือไม่พิจารณาแล้วเนื่องจากคุณดีด็อกหมดของหมดสต็อก กำลังการผลิตเต็มกำลังแล้วหมดขีดปื้ดไป ขีดก็ได้หนูจะทำยังไงหนูจะตัดหนูจะทำยังไงก็ได้ให้หนูรู้เองว่ามันไม่มีการคำนวณแล้วก็ในวิธีการปฏิบัติจริงๆก็คืออีเส้นทางที่เป็นโรงงานดีด็อกเนี่ยเลิกแล้ว ไม่มีการขนส่งและรอบนี้ก็จะเหลือ E กับ F แล้วก็ลูกค้าก็จะเหลือสามคนอันนี้ยังต้องพิจารณา A อยู่เนื่องจากของยังขาดลูกค้ายังไม่ได้รับอีกเท่าไหร่เลย สองร้อยอันนี้เราเรามองตารางให้ออกแล้วเราเข้าใจแล้วเนาะว่าดูปฏิบัติวิธีปฏิบัติจริงๆกับในตารางเทียบดูอันนี้เลิกและขีดแต่อาจารย์ไม่ได้ขีดแนวตั้งแสดงว่าคุณคนนี้ คุณ A เนาะนายร้านร้านโชห่วยร้าน A สมมติเนาะยังขาดของอยู่ก็ยังต้องส่งไปให้เขาอยู่นะต่อมากฎของมุมตะวันตกเฉียงเหนือเหมือนเดิมซ้ายบนซ้ายบนนี้คือจะส่งไปที่ไหนดี
E กับ A ครับ
ขีดไปนี่คือไม่ต้องทำอะไรแล้วช่องเนี้ยไม่ต้องมองแล้วจะเหลือเพียงแค่
E ครับ
สามหกหกช่อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก E ไป A เท่าไหร่เอ่ย
สองร้อยครับ
สองร้อย
ร้อยทำไมเอาแค่สองร้อยมีเหลือของตั้งอีกตั้งสามร้อยเนี่ยในโรงงานมีของกำลังการผลิตตั้งสามร้อยทำไมเอาไปแค่สองร้อยเอง
เอต้องการแค่สามร้อย
คุณ A เป็นไงคุณ A เขาของเขาเหลืออีกเขายังไม่ได้สินค้าแค่สองร้อยเท่านั้น ดังนั้นเราก็จะเลิกไปเนาะเลิกตลาด A เราจะขีดออก อ่าเราจะเหลือช่องพิจารณาอยู่สี่ช่องแล้วตรงนี้จะหมดแล้ว ทีนี้เนี่ยขีดแค่แนวตั้งและทำไมแนวนี้อาจารย์ไม่ขีด E ตรงนี้ทำไมอาจารย์ไม่ขีดเลย
ยังเหลืออีกหนึ่งร้อย
ส่งสินค้ามีทั้งสามร้อยเนาะเออส่งไปแค่ A ส่งไปคุณ A เนี่ยร้าน A แค่สองร้อยนั้นหนูก็ต้องจำไว้ว่าตรงเนี้ย เหลือของอยู่หนึ่งร้อยสามารถส่งไปยังเส้นทางอื่นๆได้เราก็จะมาวางแผนกันต่อโดยใช้กฎของมุมตะวันตกเฉียงเหนือเหมือนเดิม ไปช่องไหนดี
E B E B
E ไป B ตรงนี้เท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย อ่าตรงนี้เริ่มแล้วครบแล้วสามร้อย สองร้อยไปหนึ่งร้อยครบแล้ว เหลืออีกพิจารณาอีกเหมือนเดิมช่องไหนก่อน ตามกฎของตามกฎไปช่องไหนก่อนกด
เอฟ บีครับ เอฟบี
ซ้ายก่อนอันนี้เท่าไหร่เลย F ไป
ร้อย
B
หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยและสุดท้ายก็ต้องส่งไปให้เขา
สองร้อยครับ
สองร้อยอ่านี่จบจบวิธีการทุกคนได้ของครบหรือยังลองเช็คดูนิดนึง ดูที่ตลาดก่อนก็ได้ตลาด A เขาต้องการของสามร้อยอุปสงค์มีสามร้อยคุณส่งไปให้เขาหรือยังก็คือส่งประกอบไปด้วยส่งจากโรงงาน D Dog หนึ่งร้อยโรงงาน E สองร้อยรวมสามร้อยครบตลาด B ต้องการสองร้อยส่งไปเอ่อจากโรงงาน E และ F อย่างละร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย สองร้อยครบ C คือสองร้อยของไปสองร้อยครบดูโรงงานนิดนึงว่าของส่งไปหมดหรือยังก็ดูแนวนอน D Dog หนึ่งร้อย อ่า recheck ครบ E สามร้อยส่งไปสองร้อยบวกหนึ่งร้อยครบแล้วก็ F F เท่าไหร่ต้องการสามร้อยเออขออภัยมีกำลังการผลิตสามร้อยส่งไปครบแล้วทั้งหมดก็นำมาคิดค่า ขนส่งรวมด้านล่างต้นทุนค่าขนส่งรวมคือหนูก็คิดมา เขียนเขียนเขียนมาโดยที่ตรงไหนก่อนก็ได้โดยเอาค่าขนส่งห้าบาทคูณกับสินค้าหนึ่งร้อยชิ้น เอาสองร้อยชิ้นคูณแปดไล่ไป หนึ่งร้อยคูณสี่ หนึ่งร้อยคูณเจ็ด สองร้อยคูณห้าทั้งหมดรวมกัน สี่พันสองร้อย บาทอันนี้ที่อาจารย์บอกว่ากดเครื่องคิดเลขคูณให้ดีท่องสูตรคูณได้ก็ได้ ถ้าไม่แม่นกลัวไม่ได้ก็ กดเครื่องคิดเลขนิดเดียวถือหิ้วไปด้วยตอนสอบได้ค่าขนส่งรวมในวิธีการ North West Corner หรือมุมตะวันตกเฉียงเหนือคือ สี่พันสองร้อย บาท ต่อเนื่องอีกวิธีการหนึ่งเนาะก็คือเป็นใช้เรื่องของวิธีต้นทุนต่ำที่สุด เนาะวิธีต้นทุนต่ำที่สุดวิธีต้นทุนต่ำที่สุดตรงนี้ก็จะเป็นใช้อีกหนึ่งรูปแบบเนาะใช้อีกหนึ่งรูปแบบ อ่ะลองเปิดใน ดูในสไลด์ในหนังสือประกอบไปด้วยวิธีต้นทุนต่ำที่สุดอยู่หน้าที่แปดเนาะถ้าใครไม่เข้าใจที่อาจารย์อธิบายหรือยังไงเราอาจารย์มีคำอธิบายบอกบรรยายสรรพคุณไว้อย่างดีแล้วเนาะทีละส่วนเลยหนูอ่านในสไลด์ได้กฎของมุมตะวันตกเฉียงเหนือวิธีแรกทำอะไร วิธีที่สองทำแบบไหนเนาะอ่ะวิธีที่สามสี่อย่างไรเนาะแล้วก็คิดค่าขนส่งต้นทุนค่าขนส่งรวมอ่ะมาดูวิธีที่สองวิธีต้นทุนต่ำที่สุด least cost เนาะ least cost method เนาะวิธีต้นทุนต่ำที่สุด วิธีการนี้ก็คืออาจารย์ขีดเส้นไว้แล้วพิจารณาต้นทุนค่าขนส่งต่อหน่วย อันนี้จะเข้ามา ในถ้าถ้าอยู่ใน ในกระดาษที่อาจารย์แจกไปเราอาจจะต้องเขียนราคาค่าขนส่งที่มุมมุมด้านบนไว้ก่อนรอไว้ก่อนเนาะ วิธีการนี้ขีดไว้ว่าใช้วิธีที่ดูเรื่องของต้นทุนค่าขนส่งที่ต่ำที่สุดก่อนแล้วเริ่มทำการขนส่งไปตรงนั้น อันนี้เป็นวิธีต้นทุนต่ำที่สุดก็ถ้าอยู่ในกระดาษก็เขียนรอไว้เนาะวิธีต้นทุนต่ำที่สุดเขียนราคาไว้ราคาไว้ด้านมุมเนาะมุมด้านบนตรงนี้แต่ละช่อง วิธีการนี้เริ่มต้นเลยตาม concept ก็คือมองราคาค่าขนส่งทั้งหมดมีเก้าราคาตรงนี้เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไล่ไปห้าบาทสี่บาทสามบาทไล่ไปจนถึงห้าบาทตรงนี้ ราคาค่าขนส่งที่ต่ำที่สุดคือราคากี่บาทเอ่ย
สามบาท
สาม
สามบาทคือจากที่ไหนไปที่ไหนเอ่ย
ดีไปซี ดีไปซี
บีไปซี
ดีไปซี
มันมีทั้งสองอันจะเริ่มตรงไหนก่อนก็ได้เนาะจะเริ่มตรงไหนก่อนก็ได้อ่ะเริ่มต้นที่ D dog ก่อนไป C cat ตรงนี้ควรจะส่งไปเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเพราะว่าอะไรเขามีกำลังการผลิตแค่หนึ่งร้อยแต่ C cat เนาะร้านค้าตลาด C cat ต้องการสองร้อยยังดังนั้นส่งไปยังไม่ครบแต่ส่งไปแค่ครึ่งหนึ่งก่อนตามกำลังการผลิตของโรงงาน D dog อ้าวแล้วก็เราก็ตัดอาจารย์ก็จะตัดไปเหมือนเดิมตัดให้เนื่องจากไม่พิจารณาโรงงาน D dog แล้วเนาะหมดหมดก็ขีดสีฟ้าอาจารย์ใช้เส้นสีฟ้าขีดไป ต่อมาเหลืออีกหกช่องกด วิธีการเดิมเนาะต้นทุนค่าขนส่งราคาที่ต่ำที่สุดคืออะไรเอ่ยราคาค่าขนส่งที่ปรากฏอยู่หกราคาตรงนี้ไหนต่ำสุด
สาม
สาม
สามส่งไปได้อีกเท่าไหร่
หนึ่งร้อย
อีกหนึ่งร้อย
อ่ะหนึ่งร้อยจากโรงงาน E ไปตลาด C เนาะจากโรงงาน E ไปตลาด C ช่องนี้หนึ่งร้อยแล้วก็เราก็จะเลิก เลิกพิจารณาตลาด C แล้วอาจารย์ก็ตัดให้เหมือนเดิมอ่ะเป็นจะได้พอ เหลืออีกสี่ ช่อง มีราคาแปดบาทสี่บาทเก้าบาทเจ็ดบาทไปที่ไหนต่อ
สี่
วิธีการของเขาก็คือเอาต้นทุนค่าขนส่งหรือราคาค่าขนส่งที่ต่ำที่สุดก็คือช่องนี้ E ไป B E ไป B สี่ตรงนี้ไปเท่าไหร่ส่งสินค้าไปได้เท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อย
สองร้อย สองร้อยก็คือตรงนี้หมดแล้ว และมองตลาด B หมดแล้วแล้วก็โรงงาน E ก็หมด ตรงนี้ก็จะหมดแบบนี้เหลืออีกหนึ่งช่องส่งไปเท่าไหร่เอ่ย
สามร้อย
สุดท้ายอันนี้ง่ายเลย สามร้อย อ่ะโอเคไหมเอ่ยวิธีการนี้ก็คือเราจะพิจารณาตัวที่ ราคาค่าขนส่งเนาะอันนี้วิธีต้นทุนต่ำที่สุดวิธีที่สองให้จำไว้ว่าดูภาพรวมทั้งหมดเลยตารางทั้งหมดมิมันอาจจะไม่ใช่แค่ตรงนี้มันอาจจะมีโรงงานเพิ่มขึ้นมีตลาดเพิ่มมากขึ้นหนูก็ดูภาพรวมตรงนี้ปรากฏว่าสาม ก็ใส่ไปเอาช่องแรกก่อนเนาะเอาช่องแรกก่อนสามเสร็จแล้วก็ขีดแล้วก็ต่ำสุดก็คือสามอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็พิจารณาเสร็จแล้วพบว่าต่ำสุดต่อมาเป็นสี่ แล้วก็ช่องสุดท้ายก็คือต้องทำการขนส่งไป แล้วก็คิดค่าขนส่งอ่าทั้งหมดได้ สี่พันหนึ่งร้อย อันนี้ได้แล้วเนาะวิธีการที่สอง อีกทีหนึ่งอีกวิธีการหนึ่งวิธีการสุดท้ายเนาะเป็นวิธีการที่เป็นการประมาณการของโบเกลอันนี้จะมีผลลัพธ์ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดเลย ก็คือเป็นวิธีที่ดีที่สุด